รางวัลบริการภาครัฐจำนวน 103 รางวัลได้แก่
รางวัลบริการภาครัฐประเภทนวัตกรรมการบริการระดับดีเด่น 8 รางวัลนะครับ
นะคะ
ศูนย์เชี่ยวชาญนวัตกรรมพลังงานสะอาดและสิ่งแวดล้อมสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ตาลเดี่ยวโมเดลการจัดการขยะสู่พลังงานสร้างรายได้อย่างยั่งยืน รางวัลบริการภาครัฐประเภทพัฒนาบริการระดับดีเด่น 6 รางวัลได้แก่
ศูนย์ความหลากหลายทางชีวภาพสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยค่ะจากผลงานศูนย์นวัตกรรมการผลิตหัวเชื้อจุลินทรีย์เพื่ออุตสาหกรรมค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะทั้งสองท่านเลยนะคะทุกๆท่านในองค์กรเลยนะคะและต่อไปนะคะเป็นรางวัลบริการภาครัฐประเภทนวัตกรรมการบริการระดับดีจำนวน 17 รางวัลค่ะท่านอาจารย์คะ ได้แก่ กองเชียร์โอ้โหดอกไม้เต็มเลยอ่ะ
ศูนย์เชี่ยวชาญนวัตกรรมเกษตรสร้างสรรค์สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย
นี่ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
นวัตกรรมเพิ่มผลผลิตและมูลค่ากล้วยไข่
ช่วยเกษตรกรได้เยอะเลยนะคะ